สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาใส่ปุ๋ยให้กับต้นหอมเลยนะคะ ต้นหอมเลยตรงนี้เราดูแลไม่ค่อยทั่วถึงนะคะ ไม่ค่อยได้มาพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ทั้งๆที่ตรงนี้ก็ปลูกนานแล้วนะคะ เขาก็จะแกนๆต้นเล็กๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ แล้วดินเขาก็ไม่ค่อยจะนิ่มเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างจะแน่นค่ะดินเขา ถ้าต้นหอมของใครปลูกแล้วมีอาการแบบนี้นะคะ ให้ดูแลเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มให้เขาหน่อยค่ะ จากทีแรกที่เราปลูกนะคะ ต้นเขาก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ แต่พอ เขาอยู่ไปแล้วเหมือนกับเล็กลง เขายังไม่ทันอ้วนค่ะ แล้วเขาแตกก่อน ก็คือปุ๋ยไม่ถึงนะคะ ไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ยแล้วก็ไม่ค่อยได้พรวนดินให้เขานะคะ ให้เรามาทำการพรวนดินค่ะ ให้พรวนดินให้เขานะคะ พรวนดินเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ย เหมือนทุกครั้งที่เราทำ พอหลังจากพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปสักประมาณ 2-3 วันค่ะ ต้นเขาจะรู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องการรดน้ำนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนและแล้งมาก เราอาจจะต้องรดน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ให้ดูจากสภาพดินนะคะ ถ้าดินเขาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ชื้นอยู่ค่ะ แต่ว่าชื้นไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้เราสามารถรดน้ำลงไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวเราพรวนดินเสร็จ เราก็จะใส่ปุ๋ย อันนี้เป็น ขี้หมูนะคะ ปุ๋ยขี้หมูที่เราหมักน้ำไว้เฉยๆค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ทุกกระถางนะคะ แล้วเราก็รดน้ำตามค่ะ